เอาป่านนี้เนาะ บัดเบิ่งเลขบ่คือกลับหัวกลับหางแท้นี่พี่น้องเอ้ย อ๋อล้างมาใหม่เด้อมากบาดนี้ อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอามาฮอดจอดถึงแล้วเด้อพี่น้องเนาะ ช่วงค่อยค่ำลงแรงพี่น้องเอ้ยมาฮอดกันเนาะ โอ้โหทางหมู่เตียงยังอยู่ในรถผู้พี่น้องเอ้ยเอา กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาพบมาเจอกันมื้อนี้กับทางบ่เสียงแล้วก็ทางทีมงานทางบ่เตียงเนาะพี่น้องเนาะ จะมามอบรถนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่านี่แหละเนาะจะมามอบอ่าให้ทาง อ่าหน่วยมูลนิธิกู้ภัยอ่าหรือว่าจิตอาสานี่แหละพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยน่าจะแม่นทางนี้แหละเนาะ อ๋อถือว่ามาครั้งแรกบ่เสียงกับพี่น้องเอ้ย อืมคันบ่มานำทีมงานก็บ่ฮู้ได้ว่าบ้านเรือนซานเพิ่นอยู่หม้องใดเพราะว่าอ่าบ่เคยอ่ามามอบเครื่องของแบบว่าของใช้เกี่ยวกับอ่าแพทย์ต่างๆนะพี่น้องเนาะ อ่าเอาพี่น้องเอ้ยไม่ได้แต่ว่าหับไปส้มเบิ่งน้ำกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย ว่าสิเป็นจังไดเนาะการมอบเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว อันนี้เป็นหน้าปากซอยอ่าทางเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ อ่า วงเวียนอ่ากระบองเพชรเนาะเข้ามาประมาณ อ่าประมาณสองร้อยเมตรนี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่ขวามืออ่าบ้านหลุงน้ำด่วนว่าซั่นเนาะ อ่านี่แหละ อ๋อโธ่อ่าทางอ้ายเพิ่นยังบ่ทันได้ข้ามมาอยู่พี่น้องเนาะยังอยู่มุกดาหารอยู่ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งน่าจะเดินทาง อ่ามาเนาะพี่น้องเนาะ อืมเบิ่งข้างหลังอันนี้เนาะอันนี้ล่างมาใหม่ๆพี่น้องเอ้ย เงา อ๋อโธ่
แต่รุ่นนี้มันบุกได้เต็มที่ได้เป็นรุ่นรุ่นนี้อัน
แม่น
มันอยู่ข้างหลัง
จะเปิดรถเพิ่น
ตั้งเป็น
คักกิโลนี่เนาะ
หนาวหนาว
ว่าจะว่าเราบ่ได้ล็อกนะ โอ้มีไฟ
โอ้คันนี้ก็แม่นบ่นี่
แม่นเด้บ่เสียงแม่นนี่
โอ้
อ่าสุดแล้วนี่นี่แล้วข่อยยังว่าเหมาะได้กับ้ข่อยนี่
โอ ย
จำ
เอาสบายดี
จำกัด
สบายดีเด้อบ่เสียงเด้อ
เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออจำกัดได้
อืม
ได้แค่สองคน
อ่า ได้แต่สองคน
คักแท้นี่เนาะ
สุดแล้วข่อยว่ะ
รถเจ้านั่นยังบ่มีพัดลมทางหน้าเจ้าเบิ่งรถนี่น่ะ
อ่า
อันนี้ข้างหลังก็มี
อันนี้มีทั้งมันยังไงน่ะ
อันนั้นเอ
เอ้บ่
อ๋อข่อยหมอน้ำมันบ่
ยี่ห้อหยังเลยนี่
คักแท้รุ่นไหนนี่
เปิดห้องรถยังอันนี้ยี่ห้อ
รุ่นอันนี้รุ่นตูนชาแนลอันนี้ ตูนชาแนล
ตูนชาแนล
บัดนี้ถึงเวลาทางทีมงานเราเดินทางมาฮอด
อ๋อ
ที่ พมมาเทศ
ตีนนี่ก็คักอยู่ดอกนี่เนาะ
อยู่พี่น้องเพื่อนชาติเนาะนี่เนาะ
อันทางง่ายเพิ่นยังท่านได้เดินทางมาเนาะ
มามามาแล้วแต่ท่านได้ฮอดจักหน่อยจักหน่อยใกล้แล้วเพิ่นว่า
เตรียมรถ มาส่งมอบอยู่เฮือนเฮือนเราบ่หรือว่า
อืม
แม่แม่นแม่นแม่น
ศูนย์หรือว่าได เฮือนเลยเนาะ
เป็นศูนย์
เป็นศูนย์บ่
พมมาเทศ
ศูนย์เนาะ
ทั้งศูนย์ทั้งเฮือนนั่นแหละ
ศูนย์
อันเดียวกันเลย
เรานอนอยู่นี่บ่
อืมโอ้ครั้งแรกได้นี่มานี่
สบายดีอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเด้อบ่สุขุสุคน
โดยเอาคือกันเนาะ
โดยรวยบ่อยช่วยจักเทื่อ
อยากรวยอยู่แหละคันรวยเจ้าจะไปเฮ็ดหยังสิ่งแรกบ่เนี่ย
มันหาบูดได้นะเห็นเนาะ
คือเก่าข่อย
บ่สิ่งแรกเด้
แล้วก็แจกจ่ายผู้คนนี่แหละ
อ่าเจ้าเด้
บ่บ่มันบ่แม่นสิ่งแรกนั่นน่ะ อันดับแรกเจ้าเนี่ยข่อยฮู้อยู่เจ้าสิไปซื้อรถ
ก็ต้องลดกันแล้วเนาะ
นั่นแหละก็นั่นแหละฟังก็สิ่งแรก
สิ่งแรกในที่เฮา
สิ่งแรกบ่
อ่าก็สิ่งแรกเจ้าสิไปเฮ็ดหยังคันเจ้ารวยถึกหวยพันล้านสินะ
นี่แหละ อ่า
ซื้อรถแล้วก่อนเนาะ
อืม
ขี่รถแล้วก็
ไปทำบุญแจกจ่ายพี่น้องซื้อข้าว
เออคือสิรวยอยู่แบบ
อืม
คันคิดแนวนี้ได้
เอาดี
ข้าวน้ำสปาเนี่ยเนาะ
เจ้าเด้
หือ
เจ้าเด้
ข่อยนะ บ่มีหยังที่ต้องเฮ็ดละ บ่มีหยังที่อ่าข่อย สมมุติว่าถือหวยบ่
พันล้าน
ถือหวยพันล้าน
อ๋อทุ
ปันละ บ่บ่ต้องพันล้านก็ได้
เนาะ
เอานี่คนถืออยู่ได้บางยายาบ่พันล้านนี่แหละก็ยาพันล้าน
พันล้านนี่จากใจเลยเด้อ
อ่า
ข่อยสิสั่ง
เอาฟังน้ำกันบัดนี้
คำสอนของพระพุทธเจ้าแจก
แจก
อืม
ทั่วทวีป
ทั่วทวีป
โอ้
อืม
โมทนาสาธุ
แจกได้เนาะพี่น้องนะ
ถ้าถูกได้ จำคำบ่เตียงไว้เด้อ
อยากแจกอยู่บ่ลีก็ได้
แม่น
แปลว่าเป็นมหากุศล
แปลบ้านเฮาก็แปลเป็นภาษาลาว
แบบพอเนาะ ปิดบ้านได้ดูแลว
ปฏิจจสมุปบาท
อ่าทำ
คือยังว่าเป็นภาษาลาวเนาะกระจายเลย
เรื่องทำบุญนี่แหละ แต่ละครอบแต่ละครัว
มาแล้วผู้บ่บ่
บุญ
จัน
ว่าบุญ
เออบ่บุญ
อืม
คือเห็นไผฉันนั่งเพิ่นนั่งอยู่หน้าบ้านนี่ทีมงานเพิ่นบ่
บ่แม่นเด้อน่ะ
เออ
ว่ารถบ่เตียงนี่ต้องเคลื่อนเข้ามาในอีก
อ้ำเคลื่อนบ่ได้นะเจมันอยู่ข่อย
กุญแจอยู่นำเราติ
เจ้าบ่ได้เอาตัวสำรองมาเนาะ
อืม
ไม่วันนี้ล่างเลยพี่น้องนี่เนาะ
เอาเว้าอีกว่า
เนาะ
มากบ่
เรื่องมากแต่ว่าเพิ่นอยากไว้ในจังหน่อยห่านนี่
บ่เพิ่นจวดเด้
แต่แต่บ่แต่ว่า
เอาเอาสั่งเนาะ
สายจวด
เว้าเว้ากันตามตรงบ่ละเอียด
เออบ่ละเอียด
แม่นอยากไวได้คือ
เบิ่งว่าพื้นรถข่อยน่ะเจ้าชองแน่
เออ ยังยังบ่ปานใด
บ่บ่ บ่บ่ต้องว่าพื้นจ้ะเอาอันนั้นหน้าจอของเจ้าน่ะ
แดงเป่งอยู่ เพิ่นพาวนะเพิ่นแจ้งว่าเฮาพาวในบ่หรือว่าแนวใด
อ่า บ่ต้องต้องเป็นจังซี่
บ่
บ่ละเอียดแต่เพลง
บ่เที่ยงในแนะนำมาตายแล้วเจ้าคนล่างแต่เก่าหกทิศหนึ่ง
เออ เอา ข้อยแนะนำมาก็บ่แม่นว่าสิละเอียดใด
แต่แต่ว่าเน้นความ
ก็
ไร
ไว
เน้นความไวข้อยก็ยังบอกอยู่เออ
เออแบบนั้นแหละคักอยู่
อันอันนี้ข้อยบ่เถียง
แบบว่าแบบว่าเร่ง
เออ
ไวอยู่
ด่วนนะว่าแล้วกัน
กาแฟก็แซ่บ
กาแฟนี่ก็แซ่บ
ด่วน
โอ้โกโกโก้
อืมโกโก้
โกโก้ บ่ชาเขียวตัวหนึง
บ่สุดดิ
เนาะ
ข้อยก็สิมาซื้อกินพี่แล้วบัดนี้
ติ่งเลย
อ่าเบิ่งคักแล้วข่อยว่า
เชื่ออยู่
ข้อยเชื่ออยู่
บ่ยาวแหละเชื่ออยู่ บ่คักอยู่นี่
อืมเนาะ
ไม่บัดนี้พี่น้องเนาะ
เรื่องเรื่อง
ปากกาคัก
ตรุดตุดตราดตราดทัดถู
ไฟมันต้องเปิดตลอดบ่
นะบ่ยามเขาเปิดดิ
แนวมัน
ใช่
เนาะเปิด
เอาเปิดอะไฟลูกกี้ไฟขึ้นแล้วบ่เอ้ยนะ
แม่น อู้จู
โอ้
สิบสอง
เก้าบอลนั่งบ่
เก้า
นี่เก้าเนาะ
บ่เพิ่นห้องบ่นั่งบ่นี่
บ่ได้นั่งนะ
บ่อันนั้นตัวนี้สิบสองบ่นะ
สิบสองบนนั่งสิบสองที่นั่ง
นี่
แต่ว่าเพิ่นเอาบ่ออก
บ่บ่ทางหลังอะโซ
เออ
ทางหลังทางหลังอะสาม
มา
ใช้ไข่เบิ่งทาง
เปิดดูแล้วนี่เหลี่ยมมากเลย
ได้ครับท่า
เปิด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 
โอ
เดี๋ยว้มาบเนาะ
ได้
อ่ามีระบบ หลายอย่างในแนวเนาะ เพราะยังเย็นอยู่เลยนี่ขนาดปิดแต่หึงเลย
เย็นแล้ว แม่น
โอ
แต่ว่าสมมุติว่าชื่อ
้ ย
อะไร เปลี่ยนมันอันน่ะแบบบรรยากาศก็ชื่อตัวนี้ก็ได้
เจ้า
เอา
นอน
ไป อ่าใส่กระชานได้ชามสี่ห้าชอบพุ่น
เออ
โอ้แม่นแม่นแม่น
เอา
เอา
แม่น
ฝนตกใส่บ่เปียกอีก
ไปแจกพี่น้อง บ่เปียก
อ่า
อ่า
อืมอันนี้
เขาท่าได้มวย
แม่น
เอออันนี้คือยังมีห้อยนี่
เอาคนด่างเลย
เพิ่นลืม
จักผู้ใดเหยียบ
คือว่าหากระล่างมา
นี่ เปิดท้ายไปได้ก็ได้จากตากลม
อ่า
ได้ได้ได้
บ่อันนี้ก็ยามฝนนี่ถืออยู่เอาข้าวสารอันยังไป
อืม
บ่เราลงรถถีบก็ยังใช้ได้เลยเนี่ย
เฮาเฮาพับใส่นี้
ได้ได้รถถีบก็ได้ได้
พับเบาะตัวนี้ลงเนาะ
ได้เบิด
อืม
ยามฝนถูกต้องบ่ยาวเว้ย
เอาตู้ปีกก็ได้
แม่น
บ่ตูนเลย
นะ
เจ้าได้รถเจ้านะนี่เด้อ
เนาะลายลายลายที่นั่ง
แต่ว่าเสียแต่ว่าแกฝากกระจัดบ่ได้
มึงเอาบ่คักคิดเหยกับมึงเอาบ่คักมึงซื้อมึงขายซื้อเอาไหมเฮ้ย
ฮะ
หมูขายชื่อแม่ว่าจะ
ตัวผู้ใดเป็นงบหน่อยๆแน
เอ่
อืม
อเนาะ
ว่างบหน่อยๆแน่บ่ซั่นซะ
บ่บ่เฮามันต้องกะคักคนละแบบบ่ยาว
อืม
แต่ว่าขามไทยได้เนาะ
เอาได้ได้
อ่าได้เลย
โอ้
ใช่เดิมได้นี่เนาะ
ไม่ใช่เดิม
แม่น
อ๋ออยากไปเด้อข่อย
กลับฝั่งไทยได้เด้
อยากไปเจ้าขี้ยากยังไปไทยชื่อ เพียงมีเงินก็ไปได้แล้ว
อ่า
ไปก็ยากช้ำนั่งรถเมล์รถหยังโอ้ยเพื่อสิข้ามได้
เออใส่เวลา
อยากไปแบบสิได้แบบ
อาเจ้าก็จ้างค่อยค่อยสิพาไปยากชัง
อืม
ไปประธานหานกันบ่เฮา
หานกันบ่
เจ้าอยากไปใช้
ชื่อบ่
เออ
เจ้าอยากไปใช้เอาไปไทย
อยากไปทัวร์หาทวีปนี่แหละ
หาลุงโทนี่บ่
เออไปเที่ยว
ฮะ
ไปเที่ยวไปหยังนี่แหละ
ไปบ่ไปกินสเต็กแดกตับ
อ่า
อยากไปประธานห้าง
ไปบ่
เพชรบูรณ์มันบ่
บ่
เพชรบูรณ์เรปทุมธานี
สบูรณ์ใจ
เอออยู่ปทุมบ่ใช่
แม่นอยู่ปทุมนี่
โอ้ยพีดปงลาง
อ๋อเราอยู่ปทุมบ่
ข่อยอยากไปหาลุงโทนี่ข่อยน่ะ
แม่น
สบายดีเด้อ
โดย
วันนี้เราเอาถึงว่าอะไรเนี่ย เอ้ยยันนะว่าไอ้หน้าเลย
บอกกูจิ
ไอ้หน้าหอยบ่
อ่า
เออ
เออขอโทษนะ
ตัวนี้บ่
อ่าประจำตำแหน่งแล้วได้
โดย
อ่ะมาเบิ่งมุมนี้ก่อนเนาะ
โอ้ย
มินดี้
อืมอ่ะเดี๋ยวรออีกสักครู่เนาะพี่น้องเอ้ยอ๋อผม
บ่ดีขึ้นเปิ้นอยู่
เห็นบ่เคยว่าอยู่
ง่ายเนาะ
สุดแล้ว
เฮ้ย
เนาะ
ใช้ประธาน
เจ้า
บางกล้องค่อย
เอ้าทั้งไหนมาถอยทั้งหลังละบาดนี่
เอาตัวนี้เป็นเป็นเป็น
เอ
ดังเลยเออ
โชคได้ เป็นโชคสปริง
อเออเออเออ
บ่ได้มีเน็ตเนาะ
บ่
อืม
นี่
โอ้เป็นโชคบ่นี่
นี่คือกันกับ Fortuner เด้
เออ
Fortuner ก็บ่มี
เร่งดึงเร่งดึงเลยเนาะไปลำนกกลุ่มเนาะ
อืม
เด้งดิ
บ่มีแหนบ
นี่ฟอร์จูเนอร์เทพ
อืม
นี่ข่อยอยากได้บักนี่
นี่บ่นี่บ่
แม่น
เก้านี่
อ๋อไปแล้วปุ๊
ตัวไม่ใช่
อ
เก่าใหืม่ก็ยามนะ
ม
อ๋อยังบืนจะตัวใหม่อีกเนาะตัว
หนักเลยตัวนี้
โดย
เก่าก็บ่แฮงเลย
แม่น
ถูกไหมรถแล้วแนมได้เอาแล้วชุดรถ
เดี๋ยว
ชุดที่ เฮ็ดมันก็ของเก่าๆนะ
ชุดได้เงินแถมชุดรถให้มันขายให้ขายหน้าใช้รถ
<laughs> มีให้มีหน้าละ
ติดหนี้
จม
กายด้วยหรอ
เรือที่จิกโต
ติดหนี้ติดหนี้เลยบ่
ได้นากับนาเมียกับมีน้อยเดียวนะ
อืม
มีอยู่ว่านาเมียนาเมียเจ้า
มุนบ่ได้
มีอ๋อดูถูกเมียข่อยแท้
บ่ได้เด้
เอาข่อยถามซื่อ
เฮ้ย
เอาบอกคือสิเมียข่อยบ่มีนี่เนาะ
เอา อ้อมมาทางใดเจ้าสบายดีบ่
สบายดีพี่น้อง
อ่า
บุญ
อ้อมาตั้งผู้
สบายด
ใช้หมู่ได้แต่คือ
ี
เนาะวน
เห็นบ่บุญบ่นั่นได้ฮะ
วนเกี่ยวเกี่ยวปันก้นหอยเจ้าก็ได้
เพิ่นก็กำลังตามก้นมา
เออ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 
อ่า
โอ้
ยังมาบ่ครบเนาะ
เจ้า
ลืมไปพี่น้องเอ้ย
นะ
เบิ่งรถนี่นางมาเบิ่งก็คักรถตัวจริงรถนี่
ไปอ่ะ
อ้ายกับน้องนี่
โหดี รถป้ายเจ้าบ่ยังคือเป็นอยู่นี่
โอ้ยตำมาแต่หึงแล้ว
โอ
อืมตะลุนได้น่ะ
้คูเหนื่อยเบี้ยวเช่งอยู่นี่
ทำมาเลย รถนะ
โอ้ยมันฮักเลย
อืมนึกว่ามีแต่รถป้ายเขาอย่างเดียวเนาะของไฟก็คือกันเบิดอันนี้เนาะ
สาวขัวเซ่ก็บ่ตูนตอนนะ
บ่
แต่
แม่น
เท่ดิ สาวขัวเซ่ หัวใจเพตับ โอ้คนละ
<laughs>
เซ่คักมันยัง
เท่ครับคุณยัง
เซ่ก็ลบพร้อมกู
เออ เอาดีเลยฟังกำลังม่วนเนาะเออนั่งกินกับเราสองคน
เออ
มักม่วงอยู่เราเราปอกอยู่
เออ
ฮะ
ไหน
โอ้
อ๋อหน่วยบักม่วงหน่วยละโลเด้
บ่ดังเลยพุ่นน่ะเพิ่น
จับแล้วที่
เพิ่นจับเจ้าขึ้นรถได้น่ะเบิ่งแหน่เมียชุดเพิ่นใช้น่ะ
เออ
ตำรวจได้เนาะ
เนาะอย่าได้
ตำรวจได้นั่นน่ะ
อย่ารถก็ได้
ว้าย
นี่น่ะกองบัญชาการนี่นะ
อย่าจับข่อยเด้อ
เจ้าอย่าหันกล้องใส่เพิ่นก็ได้เดี๋ยวเพิ่นจับนะเออ
ไหน
เอา
ฮะ
อ่าน
อ้าวบาทนี่
อ่าช่องหยังว่าซั่น
โอ้ยหลายหลายโพด
หลายโพด
มันหลายโพด
มาใกล้ๆพี่เป็นหยังซะ
ช่องยัง
เออ
นะ
<laughs> เนาะเอานี่แหละพี่น้องอย่าลืมอ่าอันหันป้ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
โอ้ขัดแต่ม่วงแล้วนะเนาะหมากใหญ่ช่ำเนี่ย บ่ทุก
อ่าหน่วยกู้ภัยภูมิประเทศสวรรณเขตอ่ามีเบอร์โทรเพิ่นนี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ข่อยก็นึกว่ามักหุ่ง มักม่วงละโลพุ่นเด้น่ะ
อ่าเข้ามารับมาชมเบอร์โทรพี่น้องเอ้ย ติดต่อได้เนาะ
บ่ได้
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
มันเป็นของพนักงาน
เนาะ
อย่าแล้ว
อ่า
อย่าเด้อ
งามผมมักไปนี่
นี่พี่น้องเอ้ยเฮือนชานลานแป้นเนาะ
อ๋อหมกม่วงบ่
มักม่วงได้บ่เตียง
มักม่วงได้บ่เตียง
ฮะ
มองแอปเปิ้
เอา
<laughs> หน่วยละโลพุ่นเลย
ล มองแอปเปิ้ล
ตาก็ตั้งรักดีเลย
เออ แม่ดี
เอาไปสบายดีเนาะ
ปอเนาะ
ได้อยู่ดอก ฮะ
ว่า
มันมันก็จำเป็นแล้วเออเห็นได้ใช่เออสบายดีเด้อ
เนาะ
<laughs> เออบาทนี่
มามานี่เนี่ยหนีบ่ได้แล้ว
เออ
คนไทยมากเท่าไหร่นี่เลย
เนาะหมากใหญ่ดิ
มวยเปิ้ล
มองแอปเปิ้ลอันนี้นะ
เจ้าควายว่าควายจ่าได้ปืนเพิ่นยิงเจ้าจะเบิ่งแน่ชุดใช่นะ
เนาะ เออ
เออ
บ่ได้คัดหรอวะ
เบิ่งไหนเบิ่งไหน
บ่หยอกอีกแล้วเนาะ
ว่า
เราคักจะได้ม่วงแบบนี้ที่
เออ
อืม
มา
มักเบิ่งแต่คนอื่นบ่
เอาคอย คอยว่าคอยจ๋าคอยล้มได้มีหยังก็ได้
เบิ่งเจ้าของนำแน่ เป็นหยัง
คนไทยมากก็ได้นี่เลย
เป็นบ่ได้ขาย
บ่เพิ่นเอาให้ซื้อบ่
เป็นหลักเอา
เออ
หลักเอา
รักเอา
หลักเอาให้
ความจริงก็ เออเดี๋ยวว่าความจริงก็ว่าเล่นนะ
โอ้ยตายแล้ว
บอกว่า
<laughs> โอ้
ตำรวจก็ได้ขี้รักอยู่
เขาไม่ได้บอกชื่อเนาะ
ปิดเอารถว่ะ
ไปเบิดบาทนี้เหลือแต่ถ้วยบ้วงบาทนี้พี่น้องเอ้ย
มีแต่แต่เก่าประชาชนเลนนี้ตำรวจนี่ตำรวจเลนนี้ มักม่วงนี่
เขาจะเนี่ย
สดนะพากันหนาสดหรือเปล่า
โอ้ยเขาใช้ฟิลเตอร์ให้
เดี๋ยวเขาแต่งให้ก็ได้ เดี๋ยวเขาแต่งให้
เอาเราไปหนีเราไปล่างม่วง
ไปล่างม่วง
เราไปล่างม่วง
วันปีหน้าปีฮื้อเลยได้
อืม
สู่กินได้นี่
เอ้เราสิบบาทนี่เด็ก
ใหญ่ใหญ่ดี
จำฮอนมัก
ไทยกันนะคนคิดครับปีมันสิบ่ซ้ำหมูผมบอก
อ๋อมันชุดมันชุดแล้วมันชุดเลย
บ่คือผมเคยเห็นมะม่วงบ่แต่เก่ามันบ่ได้มีบาท
จำฮอนมันหมักมูเนาะ
แต่งได้นี่นะ
มาเลย
พันแตง
เอาแต่ธรรมชาติมะม่วงใหญ่ม่วงโชบ้านเฮาเนี่ยมันบ่ใหญ่เนาะ
แม่
อันนี้เนาะเฮือนแล้วเนาะ
เปิ้ล
นี่แหละ
ผมเพื่อนผมเพื่อนพรหมเทพ
บ้านบ้านลงบ้านด่วนบ่ดำด่วน
บ้านดงลำดวน
จี้ได้อยู่หรอวะ
จี้ได้อยู่สิเป็นหยัง
เนาะ
จะมีหยังปิดบัง
บัตรทายตำรวจนึงทายดิ
หน่วยศูนย์ห้า
เจ้าทายเขาตำรวจบ่ทายบ่กล้าทายเพื่อนนี่อยู่
จิบอดนี่ว่าเตียง
พักก็ไอ้บงม่วงนี่
บอกกักดิน
อ่ะแม่เป็นบุญปากจะได้นี่
แม่
ตำรวจเอานั่นให้เจ้ากิน
มาแล้ว
มาแล้วบาทนี่
แอนแอนมาแล้วผม
มาแล้วให้ผูก
แม่บอกแม่เลยดิ
ชิชู
มาแล้วมาแล้ว
บ่มีหมกจอดช้ำได้บาทนี้เนาะ
ไหนเบิ่งมันมาม่วงได้ได้
อืมเอาเนาะมาฮอดจอดถึงเดี๋ยวก็มีแต่ว่าอ่าเบิ่งน้ำกันบัดนี้พี่น้องเอ้ยหมอกเนาะอ่าเพิ่นก็ข้ามไปมุกละหานบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะมีเคล็ดลับแบบด่วน
เอาอ้วกแตกเลยนะ
โอ้ใช่นะ
เป็นได้ระบาด
เป็นลมเลย
เป็นได้ไร
เออ
มะม่วงน้ำเจ้าหน้าที่นี่
ขายของทุเรียนอยู่ในประมาณร้อยกว่าเมตร
ใช่ใช่ใช่กระเจรถน้องเอามาเอาเอาไม้กัน
อืม
ไม่
โอ้ม่วงโล
โอ้
ม่วงโล
เป็นไรล่ะ
บออันนี้
ฮะ
พันแอปเปิ้ล
เมื่อยอาสาในเบื้องนี้อาสาพวกแตกหัน
อาสาเมื่อย
กินหมกทุเรียนหมื่นหนึ่งว่า
มักทุเรียนหมื่นหนึ่งหมื่นบาทนะ
หมื่นบาทหมื่นหมื่นกิโล
อ๋อหมื่นกิโล
สบายดีไหม
สิบโลหมื่นหนึ่งนะ
หมื่นหนึ่งสบายดี
มา
สบายดีล่ะ
มามามา
มาฮอดจอดเต็มแล้วบาท
มาแต่มุกบ่
แม่
มาแต่มุก
แม่
โอ้เนาะ
มาแล้วมาแล้ว
เอาหัวหลอกพ่อ
อืม รถดอกคอเนาะ เอาบัดนี้มีแต่ว่าเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเอ้ยนี่แหละ วิธีอ่ามอบเนาะ ปิดปิดประตูไว้ก่อน
ไปเอาคนเจ็บไปส่งบ้าน
เสียงกันเนาะคักอยู่เนาะนี่ เอาเนาะเดี๋ยวรอพักเบรกเบิ่งน้ำกันอีกสักหน่อยพี่น้องเอ้ย เอาเอานี่ก็เป็นคันเก่าพี่น้องเอ้ย อ่าใช้งานนี่พอ ทุเนาะ อ่าทางบ่เชียงก็ใช้บริการเพิ่นนี่ โอ้พี่น้องเอ้ยทางแม่น้องสมใจเนาะสองรอบเลยพี่น้องเนาะทั้งต่อยาทั้ง อ่าพาไปตรวจสุขภาพอยู่โรงหมอ มุกดาหาร อ่าเอาเนาะบัดนี้ก็ เปลี่ยนคันใหม่แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย อืม
รอบนึงแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาเนาะ
ซุ้มมาสั่นตัวบุนี้บุนี้ไปเฮ็ดเบื้องหลังให้ข่อยเนาะรอบนี้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เฮ็ดก็ได้บ่ยากหรอก
เอาเอาโอเคพี่น้องหากลับมาบ่ได้อยู่อ้ายเพิ่นก็ได้เนาะ อ่าไปออกเขตอยู่ตลอดพี่น้องล่าสุด มาแต่
มุก
มุกแล้วก็
ส่งคนเจ็บแล้วก็หาคนเจ็บจะมุกไปส่งรักษาสิบห้า
ปาโทมาแต่รักษาหมดบ่
พอได้นี่
เออ
ก็ไปก็มา
ว่าไงคุ้มนะรถนะพี่น้องเอ้ย
ขอโทษด้วยกินข้าวกินน้ำอยู่บ่มื้อยัง
ยังกินข้าวจ้ะ
กินขนม
กินขนม
เฮา
ยังกินบ่เบิด
เฮาก็กินเฮาก็กินข้าวบ่เป็นก้อนเฮาก็
อ่ากินข้าวเส้น
ปุ้นกับปุ้น
ข้าวเส้น ข้าวเส้นเลย
กินแล้วข้าวเสร็จเลย
โอ้ยสบายเบิดทุกคนแล้วบ่นี่เนาะ
โดยโดยโดยแล้วเนาะ
สบายดี
สองสี่หกแปดพอดี
ยามยามดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
เบื้องหลัง
เบื้องหลังได้อันนี้เบื้องหน้า
เอาดิพี่พี่เบื้องหลังอยู่พี่
เอาเอา
อันนี้เบื้องหน้านี่เนาะ
เบื้องหน้า
พี่เบื้องหลัง
อืม
นี่
แท้ทีมงานอ้ายแล้วบ่เคยมาจากเถื่อคือว่ามีน้องแท่นเล่น เอ็ม วี เอ็ม วันเจ้าตะกี้น่ะ
น้องเพิ่นออกมา
นุ่งเครื่อง
นี่ละใช้เครื่องนี่
เขายังไงนะ
สุขุสุคน
เมาทุเรียนนะเมาทุเรียนนะ
ช่างเมาแท้อ้ายเดี๋ยวคือมัก
เราบ่ได้กินยัง
ฮะ
กินมันคือ
ผล
เอาพี่น้องเอ้ยรอสักครู่เนาะเพิ่นออกมาครบหน้าครบตา
เมื่อยได้อีหล่าเพิ่นก็เมื่อยเนาะแบบว่า
พร้อมหน้าพร้อมตาก่อนเนาะ
ลมจะลมอยู่
เพราะผู้นี้นี่ตั้งแต่เราไปคิดทั้งแม่น้องสมใจผู้นี้นี่
รุ่นดึกลำบันบ่ได้นี่
อ๋ออยู่ถือว่านานได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
ผู้นี้ โอ้ยเนาะ
เบรกก่อนเบรกก่อน
สีแดง
อืมไป
อันรถคันนั้นรถเอาหน่อย
อ่าทางบูดีนี่จะเป็นหน่วยกู้ภัย
มึงนั่งแม้แต่คนอื่นขับให้
อ๋อ บอลลองขับเบิ่งนี้
ลองเบิ่งเนาะเป็นโชเฟอร์บ่ อ๋อ ซุกจนว่า
ว่าดอก
พุงเราใหญ่เราคืออยู่เนาะ
พุงเราใหญ่
คนพุงใหญ่น้ำหนักกระลายพี่น้องเอ้ย
เออหักเน่นเนาะ
คือเนาะ
เอาแม่โอลี่ซื้อแม่โอลี่
อันบีบแกยังหาบอดี้หลังอยู่บ่
ต่อไปเกณฑ์กันยังก็ได้ขอไปนั่น
เออ
คือเสียยังสำเนาะเนาะเมืองโนตู่เนาะ
เสีย
เสีย
โอ้บ่แม่นเนาะ
เออ เอาโอเคเนาะใส่เอาซ้ำนี่ก่อน
โอเค
เอาเดี๋ยวให้ทางอันเจ้าของหรือว่าหน่วยมูลนิธิเพิ่นมามานั่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย อันนี้คันเก่าอ่าน้ำมันดินย่อยนี่ปุ๊บอยากสิเว้าเลยคันนี้พี่น้องเอ้ย อืมลบไปลบมามื้อนี้ก็หลายรอบเนาะ อืม
เฮาไปชื่อแต่แต่เฮาเลย
มาเซอร์ไพรส์แล้ว
ไปเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งอ่าวิธีการมอบ
สแตนบายรับ
ใส่สูตรแม่นใส่สูตรเขาแล้วก็แจ้ง
อ่า
หาสูตรใหญ่สูตรใหญ่ออกไป
โดยว่า
แม่น
อ่าเฮาซอยได้สำใดเอาสำนั้นก่อน อ่าเฮาซอยยังบ่ได้หลายก็ฮักคนไม้คนตอกแล้วก็โบกรถโบกร่างเนาะ
แม่น
ซอยทำที่ซอยได้
อันดับแรกคือต้อง save ตัวเองให้ดีซะก่อน
แม่น
ตัวเองต้องปลอดภัยก่อนเสมอ
โดย
อันดับแรกเลย
ต้องมาก่อนแหละเนาะ
แม่นตัวเองต้องปลอดภัยจึงซอยหมู่ได้ตัวเองบ่ปลอดภัยก็ซอยหมู่ได้
เดี๋ยวเจ้าของต้องกินข้าวกันเด้อ
นี่ตัวอันนั้นปลอดภัย
เว้นเอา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 ย่ามใดนี่มีแต่บ่เตียงที่ตั้งตั้งฉายาให้ไอ้หยังไอ้โยดกับเปียกคุย
บ่ได้กินจักเทื่อ
เอาไปเจอไปเจอยังไงมีแต่ว่ากำลังสิกินข้าวเปียกทิมข้ามข้าวเปียกไปแล้ว
แม่น
คุยตลอด
เส้นบักไง
แต่ก่อนนั้นเส้นตะแคนนี่เรามันใหญ่
กลับมาก็ได้กินคือเก่า
ไม่ยอมถิ่มอีก
มาทิมได้เสียดายเนาะ
เสียดายแล้ว เพื่อจะได้กินก็ง่าย
สี่คนนี่บ่อันที่ว่าเพิ่น
แม่นตอนนี้สี่และ
อันนี้คือประจำเด้บ่
ประจำเลย
ประจำ
แม่นถ้าแบบแบบบ่ประจำคือเฮา
ยังมีอีกอ่าสามคนยังบ่ได้ประจำ
แม่
คือเขาจะทยอยไปทยอยมาสิ
แม่นแม่นแม่น
น้องๆเพิ่นสบายดีทางกล้องของว่าจันนี่เด้อเนาะสบายดี
อ่าสวัสดี
เป็นเบิดบ่นะ หอยที่เลย
โอ้ยเลย สมบุกสมบัติเนาะ
อยู่สามสี่คนเนาะ
ยังสี่คนนี่คือประจำ
แม่น
ตะกี้มีน้องแก้มแล้วก็น้องหยังก็
น้องฝนน้องแก้มเนาะ
อันนี้บีบ่นี่
แม่น
อืม
นี่แหละพี่น้องเลยต้องขอมุกขอบใจน้องแก้มน้ำได้ ถ้าบ่มีน้องแก้มเฮาก็บ่ได้มาเจอทีมงานเพิ่นได้
แม่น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 
บ่เตียงก็ติดต่อในในใน Facebook แต่ก่อนนั่นน่ะบ่ได้เป็นบ่เตียงซ้ำทั้งน้องเพิ่น
น้องที่บ่แต่งเพลงให้
แม่นน้องที่ห้องนำกันนั่นแหละเพราะบัดนี้เพิ่นก็ฮู้ว่าเพิ่นเป็นอาสานู่นนี่นั่นแล้วเฮาก็เอออาสาเนี่ยมันก็ อ่าก็เกี่ยวกับเฮ็ดเรื่องอ่าช่วยเหลือสังคมคือกันเฮาก็เลยเข้ามาถ่ายน้ำไม้เพิ่นเนาะนู่นนี่นั่นก็เลยฮู้ว่าที่ไปที่มา พี่น้องเอ้ย อ่าก็เมื่อยเมื่อยหลายก็เลยเป็นที่มาของอ่ารถตู้สีดำอุ้มทุ่มในมื้อนี้เนาะ มามามากัน
ไปไปให้เพิ่น
อยู่ทางหน้าพี่
เปิดเบิ่งหน่อยนึงว่ารถคันเก่าเพิ่น
มาอันน่ะเริ่มแรกก่อนนะแล้วก็ให้ให้พาเบิ่งรถคันเก่า
แม่นรถเบิ่งให้เพิ่นเปิดก่อน
คันเก่า โดย
เช็คเบิ่งก่อนเนาะ
อ่าว่า
ว่าเป็นยังเอาธรรมชาติรถ
อนุญาตเปิดให้เบิ่งข้างในก่อน
โดยโดยธรรมชาติเลย
หกไม่หนึ่ง
นี่แบบว่า
โผล่หา
เป็นคนนอนอยู่อยู่จังเนาะ
ฮอดคันเอาหลาย
นี่เลย
อ่าคู่มือเนาะ
เก่าๆจังซี่พันกว่าชีวิต
พันกว่าชีวิตซอยมาได้
ภายในปีเดียวว่าเดี๋ยวว่า
ภายในหนึ่งปีพัน
ปีเดียวได้พันหนึ่ง
ซอยให้รอดชีวิตหนึ่งพันคน
ซอยรอดชีวิตแต่บ่ได้เกี่ยวกับ
ผู้เสียผู้
ลำเลียงศพได้
ศพต่างหาก
ลำเลียงนี่ก็ต่างหากเนาะ
แม่ขออนุญาต
อืม
นี่ไม่ก็
เยอะ
ไม่เบิดเด้
เบิดอีกเลย
เดือด
ข้าวประมาณนี้เนาะ
อุปกรณ์ก็เริ่มเลย
อุปกรณ์ก็ไปไปเลยเนาะ
เอามาด้วยนะดึงมาด้วยนะ
ยังอ่ะนะ
อย่าดึงมันแห้งไรมันขาด
สิบ่มีใช่ได้บ่
กระเป๋ามูล
มุนมังเลยค่ะ
มูลมั่งสังขยา
ตัวนี้ใช้บ่ได้แล้ว
ให้บอกขยะ
สังขยา
อ๋อบ่ได้แม่นมาขยะ
นี่ก็ไปแล้วไปเลยโอ้เห็นยังไงบ่ได้เฮ็ดสิเบิ่งนี่ก็ได้
อันนี้นี่อันนี้นี่บ่แต่ง
บ่แต่ง
โอ้บ่แต่งได้พี่น้อง
ญาติพี่น้องนั่ง
เรือแห้งล้วนๆนั่นน่ะตีนรถกับตีนๆตีนของเพิ่น
ตีนตีนรถล้วน ตีนรถคันนี้เลย
ตีนรถบ่นี่
แหมเอาก็ตีนรถด้วยนี่
ประยุกต์ประยุกต์ใหม่
ประยุกต์แม่น
ทักเลย
แต่ว่าทนนะดุนนี่นะ
ทนบ่ลอกบ่ดำ
รอบบ่ดำ
บ่ลำบ่ลำเลยไอ้ลำอยู่
ตอนเห็ดทำอิฐมันส่งสองตัว
ส่งมันส่งช่องตัว
แม่นลวด
เอ่อส่งขาดเนาะ
ลวดก็ส่งขาด
แต่ว่าสิ่งสำคัญนี่มัน
เนาะเนาะ
บ่มี
ในเบื้องหลัง
อ่าเบิ่งให้เบิ่งอันนะอุปกรณ์ต่างๆพี่น้องเนาะเกี่ยวกับอ่าที่ซื้อใช้แต่ว่ามันขาดผุพังตามกาลเวลาพี่น้องเนาะเป็นกระโปรงกระเป๋าเป็นต่าง
หลังจากที่คนเจ็บกำลังขี่พืชสมมุติว่าขึ้นไปรถไปแห้งนัก
ตื่มให้มันบ่มีบัดนี้ทำใจบ่ได้
อ่า
เวลาฮ้อนมันเห็นหายใจฝืดระบบหายใจจะฝืด
ตัวนั้นเย็นจ้อยบัดนี้
ฟ้าหนาว
หนาวลงมาตะเวียงมื้อน่ะเนาะ
โอ้หนาวหนาว
เย็นเย็น
อ้ายแล้วบ่ขับมา
ให้อนาสร้างสร้างที่ไปนำกันมื้อนั้นครับมา
ให้สร้างไปเบิ่งเอาเลยเนาะคักบ่คักก็สุดในสร้าง
แม่สร้างก็จะรู้ว่าเอออันนี้เป็นแบบใดแบบใดควรเห็นแบบไหนไหน
แล้วก็ระบบได้พวกอันน่ะระบบตกแต่งมันนี่ระบบฟืนระบบไฟไซเรนอย่างต่างๆ
แม่นตัวน่ะ
ประมาณเท่าไหร่อันนี้ตัวอย่างความความมีแต่รถตู้อะไรมันก็บ่ได้เร็วได้พี่น้อง
ต้องต้องออด
ๆนะเนาะกลับมาข้างหน้าพี่บัดนี้เพื่อสิตกแต่งใส่เป็นวอเป็นดอกพื้นดอกไฟเนาะพี่น้อยใช้เวลาอยู่บัดนี้มาเบิ่งข้างหน้าพี่เนาะ
ชีวิตเฮงเลย
โดย สู่สู่ทั้งรถสู่ทั้งคนเนาะ ช่วยคน
มันตัวนี้ เปลี่ยนแล้วนี่ที่ว่างัวต่ำเนาะ
แม่เปลี่ยนแล้ว
งัวต่ำแตกเปลี่ยนแล้วตัวนี้
มันบ่เปลี่ยนแล้วมันบ่หุ่งเลย
ขอถามส่วนตัวได้นิดนึงแล้วในกรณีเขามีคันใหม่แบบนี้แล้วคันนี้สิเฮ็ดได้ไดบัดนี้
เป็นตัวเสริมซอยกัน
หลายคนครับ
แบ่งไปทั้งนั้นทั้งนี้เนาะ
แม่คือกรณีมัน
ก็ถือว่าเพิ่มอีกคันหนึงเนาะดีๆพี่น้องเอ้ย อ่าก็ยังแบบว่าตั้งคือคัน อ่าคันใหม่ไปอีกเส้นหนึงตัวนี้ก็ไปอีกเส้นหนึงเนาะ อ่าหลายคันยิ่งดีพี่น้องบ่ต้องท่าบ่ต้องอันนี้
ตอนนี้คันเดียว
เออเนาะเอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าตามนั้นแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่ามอบกสิบ่นั่นปานใดดอกเนาะพี่น้องเนาะยากปานใดดอกมีแต่ว่าให้ทางบ่เตียง ช่องทางบ่เตียงพุ่นแหละมอบเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาแสดงความยินดีกับทางทีมงานมาเบิ่งมาแยงนํกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาจังไดก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้กับพี่น้องตั้งแต่ต้นจนจบ อยู่นำกันเบิดมือเบิดเบนเนาะพี่น้องเนาะ เอาอยู่ดีมีแห้งสุขกายสบายใจเนาะพี่น้องเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ สมมุ่งมา่ปรารถนาเนาะเอาสำหรับคลิปนี้บ่เสียงลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อสุขุสุขคน สบายดี
แต่เฮาบ่เคยปฏิเสธ
เป็นได้